น่าทึ่งมาก ๆ ในโลกของ primates ค่ะ เราจะอ้างอิงจากข้อมูลที่ชื่ออนุกรมวิธานของลิงนะคะ ซึ่งเขาจำแนกกลุ่มลิงไว้น่าสนใจทีเดียว
ครับผม เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากครับ ความหลากหลายของลิงนี่มันมีอะไรให้ค้นหาเยอะจริง
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ชัดๆ ไปเลยว่า อะไรคือความต่างสำคัญสำคัญที่ทำให้เราต้องแยกเอ่อลิงโลกเก่า ลิงโลกใหม่ แล้วก็กลุ่ม เอป หรือลิงไม่มีหางออกจากกันตามข้อมูลเนี้ยค่ะ
ๆ ครับ มันไม่ใช่แค่หน้าตาหรือขนาดตัวเนอะ แต่มันเกี่ยวกับการปรับตัววิถีชีวิตอะไรพวกนี้ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ แต่ละกลุ่มนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง ๆ เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกลุ่มแรกกันเลยดีกว่า ลิงโลกเก่าค่ะ กลุ่มแรกนะคะ ลิงโลกเก่าหรือ Old World Monkeys เนี่ย ข้อมูลบอกว่าเจอในซีกโลกตะวันออกก็คือแถวเอเชียกับแอฟริกา
ครับผม
จุดสังเกตแรก ๆ ที่ข้อมูลเน้นเลยก็คือ ลิง